พาไปให้เห็นว่าธุรกิจร้านอาหารในแต่ละประเทศมันเป็นยังไง และสำคัญที่สุดมันมีโอกาสอะไรอยู่ในนั้นบ้าง คนคาซัคสถานไปประเทศไทยปีหนึ่งหลักเป็นแสนๆคน แต่ร้านอาหารไทยในคาซัคสถานยังมีหลัก 10 ร้านเท่านั้นเอง นี่คือ opportunity ของแบรนด์ของไทยที่อาจจะไม่อยากไปเปิดเองนะ แต่คุณขายแฟรนไชส์ได้ เขาบอกว่าเขาพยายามใช้ fresh ingredient มากที่สุด คือวัตถุดิบที่สดที่สุด และนั่นแหละคือโอกาสของผู้ประกอบการไทยที่ขายวัตถุดิบส่งออก เพราะมันมีdemand แต่มันไม่มีวัตถุดิบที่มาประกอบเป็นตัวอาหารไทย สวัสดีครับ ต่อเพนกวินนะครับ EP นี้เราอยู่ที่อัลมาตีที่คาซัคสถาน เราอุตส่าห์มาทริปคาซัคสถานทั้งทีเนี่ย จะไม่พามาดูร้านอาหารไทยในคาซัคสถานก็จะกระไรอยู่ วันนี้เรามาอยู่ที่ร้านชื่อว่าต้มยำบาร์เขาบอกว่าต้มยำบาร์เนี่ย เป็นเหมือน chain restaurant ของที่คาซัคสถานเลยแล้วมีหลายสาขาด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะได้ไปลองดูว่าอาหารไทยในต่างประเทศมันเป็นยังไง มันเหมือนที่ประเทศไทยหรือเปล่า มันมีโอกาสธุรกิจสำหรับร้านอาหารไทยที่ต้องการมาขยายสาขาในคาซัคสถานแค่ไหน รวมไปถึงถ้าโชคดีอาจจะมีโอกาสได้คุยกับ management ที่นี่ด้วย ก็เมื่อกี้ได้มีโอกาสสัมภาษณ์คุณรูสทิมเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าถ้ามันแปลไปแปลมาเราจะต้องมาตัดแบบคลิปนี้มันคงนานก็เลยจะขออนุญาตสรุปให้ทุกคนฟังว่าวันนี้เมื่อกี้เราคุยอะไรกับเขาบ้าง เขาบอกว่าต้มยำบาร์เนี่ยจริงๆมาจากประเทศรัสเซียมีอยู่ประมาณสัก 30 สาขาละ ก็ตั้งแต่ปี 2016 ตั้งแต่ 2016 จนทุกวันนี้ถือว่าโตเร็วมากนะ คือมันมีdemand ที่คนรัสเซีย คนคาซัคสถาน อุซเบกิสถานเนี่ยไปเที่ยวประเทศไทยตลอด มันทำให้เขากลับประเทศเขาก็อยากจะมีอาหารไทยทาน เขาก็เลยพัฒนาแบรนด์ต้มยำบาร์ขึ้นมา ทีนี้คนคาซัคสถานที่เนี่ยก็เลยไปซื้อเป็น master franchise ขึ้นมาแล้วเปิดที่อัลมาตีเป็นสาขาแรก แล้วก็ถ้าเกิดสาขานี้success เขาก็จะกระจายออกไปทั่วประเทศคาซัคสถาน เพราะว่านี่คือ master franchise เราเคยพูดแล้วเนาะว่า master franchise คืออะไร master franchise จะต่างจากแฟรนไชส์ซีตรงที่แฟรนไชส์ซีเวลาไปซื้อแฟรนไชส์จากแฟรนไชส์ซอร์มาเนี่ยเราจะซื้อทีละสาขาอยากได้สาขาเพิ่มก็ต้องจ่ายค่าแฟรนไชส์ซีเพิ่ม แต่ว่าถ้าเป็น master franchise เนี่ยเขาเป็นการซื้อลิขสิทธิ์หรือซื้อสิทธิ์สำหรับการขยายสาขาในจังหวัดนั้นๆหรือประเทศนั้นๆ ซึ่งเจ้าของต้มยำบาร์ที่คาซัคสถานเขาซื้อ master franchise มา แล้วก็เพื่อมาเปิดที่นี่ ทีนี้สิ่งที่เขาพูด you can eat, no problem.
I'm eating already.
โอเค <laughs> ซึ่งวันนี้ที่อยากจะมาเล่าให้ฟังคือไม่ใช่อะไรหรอก คือเราไปประเทศไหนเราก็อยากจะพาไปให้เห็นว่าธุรกิจร้านอาหารในแต่ละประเทศมันเป็นยังไง มันมีความยากความง่ายยังไง และสำคัญที่สุดมันมีโอกาสอะไรอยู่ในนั้นบ้าง เมื่อกี้คุณ รุส รุสเทม รุสเทมคุณรุสเทมเขาบอกว่าเนื่องจากคนคาซัคสถานเกือบทั้งหมดเคยไปเที่ยวประเทศไทย แล้วก็ยังไม่มีอาหารไทยที่คิดว่ารสชาติใกล้ๆเคียงกับที่ประเทศไทย จนเขาไปเจอแบรนด์ที่ชื่อว่าต้มยำบาร์เนี่ยแหละที่มีรสชาติของต้มยำคล้ายมาก เราต้องบอกทุกคนอย่างนี้ คนคาซัคสถานทุกร้านอาหารในคาซัคสถาน ส่วนใหญ่จะมีต้มยำอยู่ในนั้น ไม่ว่าจะเป็นต้มยำกุ้ง ต้มข่าไก่ ผัดไทย แล้วก็วิธีการกินของเขาเนี่ยเขาจะไม่ใช่share dish แบบคนไทยที่สั่งมาตรงกลางแล้วก็ทาน แต่ว่าเขาจะเป็นของใครของมัน เพราะเขาบอกว่าเขาต้องการให้คนคาซัคสถานได้สัมผัส full flavor แล้วก็โฟกัสชามของตัวเองไม่ต้องแบ่งกับคนอื่น แล้วถ้าเกิดเราไปดูหน้าตาของต้มยำเนี่ยเรียกว่าคล้ายของประเทศไทยจริงๆ แต่ว่ารสชาติอาจจะอ่อนกว่าหน่อยเพราะว่าจะอ่อนเผ็ดกว่า ทีนี้ร้านเนี่ยกำลังเป็นที่นิยมในอัลมาตี้แล้วก็ในคาซัคสถานเลย ผมก็เลยถามเขาต่อว่าแล้วราคาอาหารเมื่อเทียบกับอาหารประเภทอื่นเป็นยังไง เขาบอกจริงๆอ่ะโดยเฉลี่ยร้านอาหารไทยอ่ะจะค่อนข้างราคาสูงกว่าอาหารท้องถิ่นหรืออาหารในตลาด แต่ว่าด้วยความที่ต้มยำบาร์ต้องการให้เป็น daily restaurant คือเป็นร้านอาหารที่อาทิตย์หนึ่งเราสามารถพาครอบครัวมากินได้2-3ครั้ง เพราะว่ามีอาหารหลากหลายให้เลือก มันทำให้เขาพยายามทำให้ราคาเข้าถึงง่าย เมื่อกี้ที่เขาพูดเนี่ยผมขอแปลเป็นไทยบาทเลยแล้วกันเนาะเขาบอกว่าต่อหัวเนี่ยมันจะวิ่งอยู่ประมาณสัก 400 ถึง 700 บาทต่อหัว ก็จริงๆก็ถือว่าใกล้เคียงกับของประเทศไทยเลย ซึ่งจะถือว่าไม่แพงสำหรับคนคาซัคสถาน และเขาต้องการขยายสาขาไปทั่วประเทศทำให้ราคาเขาต้อง affordable หรือว่าราคาเขาต้องเข้าถึงได้ง่าย อันนี้ก็เป็น learning อย่างหนึ่งที่เราจะได้รู้ว่า target ของเราคือใคร เราวางแผนขยายแบรนด์เราไปแค่ไหน ถ้าเราอยากขายอาหารแบบหรูๆ ราคาสูงๆ แน่นอนการขยายไปทั่วประเทศก็จะยาก แต่ถ้าเราบอกว่าเราต้องการขยายสาขาไปทั่วกรุงเทพหรือทั่วประเทศ ราคาอาหารเราทุกคนก็ต้องสามารถเข้าถึงได้ รสชาติก็ต้องเป็นรสชาติที่ค่อนข้างกลางกลางๆนิดหนึ่ง ผมถามเขาต่อว่าแล้วโอกาสของร้านอาหารไทยในคาซัคสถานมันมีเยอะแค่ไหน เขาบอกยังมีอยู่มาก เพราะอย่างที่บอกคือคนคาซัคสถานไปประเทศไทยปีหนึ่งอ่ะหลักเป็นแสนๆคน แต่ร้านอาหารไทยในคาซัคสถานยังมีหลัก 10 ร้านเท่านั้นเอง ยังไม่เยอะ นี่คือ opportunity ของแบรนด์ของไทยที่อาจจะไม่อยากไปเปิดเองนะ แต่คุณขายแฟรนไชส์ได้ อย่างเช่นต้มยำบาร์เนี่ยเขาก็ขายแฟรนไชส์มาให้กับคนคาซัคสถาน ผมถามต่อไปอีกว่าแล้วบริหารจัดการวัตถุดิบยังไง เขาบอกว่าเนื่องจากคอนเซปต์ของเขาเขาพยายามใช้ fresh ingredient มากที่สุด คือวัตถุดิบที่สดที่สุด ฉะนั้นเขาพยายามหาจาก local importer หรือว่า local supplier มันก็เลยทำให้ของบางอย่างยังมีข้อจำกัดในเรื่องของวัตถุดิบอยู่ และนั่นแหละคือโอกาสของผู้ประกอบการไทยที่ขายวัตถุดิบส่งออก ขายพวก seasoning ผงปรุงรสอะไรส่งออก ขายผักผลไม้ส่งออก เพราะมันมีdemand แต่มันไม่มีวัตถุดิบที่มาประกอบเป็นตัวอาหารไทย ฉะนั้นอันนี้แหละคือโอกาสที่เราพยายามจะบอกตลอดว่า เฮ้ยไอ้กลุ่มของพี่หนึ่งกลุ่มของอัดเซลที่เขาจัดเหมือนเป็นสมาคมไทยคาซัคขึ้นมาเนี่ย Here you are.
เพราะเขาอ่ะอยากให้วัตถุดิบเนี่ยมาถึงที่นี่ก่อน พอวัตถุดิบมาถึงที่คาซัคสถาน ก็จะเป็นโอกาสความง่ายของร้านอาหารไทยที่จะมาเปิดร้านในคาซัคสถานละผมถามเขาต่ออีกว่าความยากที่สุดของการทำร้านอาหารในคาซัคสถานคืออะไร เชื่อหรือเปล่าเหมือนของประเทศไทย เป๊ะ ธุรกิจนี้เป็นธุรกิจเกี่ยวกับคน ฉะนั้นความยากที่สุดคือคน เราต้องดีลกับคนทำยังไงให้มันได้มาตรฐานตลอดเวลาทำยังไงเราถึงจะส่ง service ที่ดีที่แบรนด์ออกแบบไว้ให้กับลูกค้า แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือ Quality ของ Standard เราจะทำยังไงให้วัตถุดิบยังดีอยู่ตลอด เรายังทำยังไงให้บรรยากาศคนมาและ happy atmosphere ดี เราจะเห็นว่าต้มยำบาร์เนี่ยบรรยากาศดีมากนะ บรรยากาศไม่เหมือนร้านอาหารไทยในต่างประเทศที่จะมีกินรี มีไม้แกะสลัก มีรูปปั้น ที่นี่ไม่ใช่เลย ที่นี่เป็น modern Thai cuisine จริง ๆ อันเนี้ยผมว่าก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจ สรุปอย่างนี้วันนี้ที่เราพามากินต้มยำบาร์เพราะเราต้องการเห็นว่าตลาดร้านอาหารไทยในต่างประเทศ มันกำลังจะเติบโต ร้านอาหารไทยหรืออาหารไทยเนี่ยเรียกได้ว่าเป็น top 5 ของร้านอาหารบนโลกเลยแหละ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือผู้ประกอบการไทยกลับขยายสาขาออกไปต่างประเทศน้อยมาก เราอยากจะเชิญชวนผู้ประกอบการไทยทุกคนให้มาเปิดตลาด ลองดูว่าต่อให้เราไม่เปิดสาขาเอง แต่ถ้าเรามีระบบการจัดการที่ดี เรามีระบบการ training ที่ดี เราสามารถเปิดร้านอาหารได้ ต้มยำบาร์ไม่ใช่เชฟคนไทยเลยนะครับ ไม่ใช้เลยนะ เป็นคน local ทั้งหมด แต่เขาบอกว่าสิ่งที่เขามีคือเขามี standard เขามี training เขามี SOP เราจะต้องส่งคนไป training ที่สาขาแม่เป็นเดือนก่อนที่จะส่งมาประจำตามสาขา และก็จะมีระบบ QA ระบบ QC คอยเข้ามาตรวจสอบตลอดเวลาเพื่อ confirm ว่ารสชาติมาตรฐานการบริการยังเป็นแบบที่เรากำหนดอยู่ ซึ่งถ้าผู้ประกอบการขายวัตถุดิบคนไหนที่มีศักยภาพในการส่งออก แล้วผมมองว่าเฮ้ยมันเป็นโอกาสที่ดีมากๆ และสนใจอยากจะลองมาพูดคุยส่งออกมาที่คาซัคสถานเดี๋ยวผมจะแปะเว็บไซต์ ผมจะแปะลิงก์ผมจะแปะ contact ติดต่ออาเซลอาเซลก็เป็นคนคาซัคสถานที่อยู่ไทยเป็นประธานสมาคมไทยคาซัคเขาจะ connect กับทูตพาณิชย์ของคาซัคสถาน เขาจะ connect กับทูตของอัลมาตีเขาจะ connect กับสถานทูต เราติดปัญหาอะไรเขาจะช่วยหมด และที่สำคัญไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ นี่คือสิ่งที่พวกเราพยายามทำเพื่อทำให้อาหารไทยกระจายออกไปทั่วโลกมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงผู้ประกอบการไทยคนไหนอยากขยายธุรกิจมาที่คาซัคสถาน แล้วก็อยากขยายแฟรนไชส์ก็ติดต่ออาเซลได้เช่นกัน หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตทานก่อนเดี๋ยวจะไม่ได้ทาน และเดี๋ยว EP หน้าจะเจอกับเรื่องอะไรยังอยู่ที่คาซัคสถานอีกหรือเปล่าอย่าลืมติดตามกันครับ